หลานจะได้เฟื่องฟู เนี่ยรอพระอาจารย์มหาเขตแป๊บหนึ่ง ท่านอาจารย์มหามานพ อาจารย์มานพเนี่ยท่านพระครูมานพ
นะโมตัสสะวะโต
ต่อกันเลยครับ
สัมมาตัสสะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะวะโตอะระโต
อนุ เดี๋ยวค่อย
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะวะโตอะระโต
เวลาท่านกดดับเราก็ดับตามท่านนะครับไปกดต้นใต้เทียนนะฮะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวท่านพระครู
สาธุอกีตานัง
มหาเขตนำหน้าพระอาจารย์มานพ
มังสิริสวาสิติกัปปติโยวิรูโป มหาปัญโยธาเรนโตปฏิกันติยานิพานังปรมังสุขังอิติบารมิตาติงสาอิติสัพพโยมกตาอิติโพธิปโตอิติปิโส
นิมนต์ พระครู สุเมธ
จะเตนะโมพระสัพปรยปมาติอภิโยวโรโสกุริยมมาเสปรณะเจริญ
หนูก็ตามมานะลูกตามมานี่ใบพลูอยู่นี่ลูกอ่ะ แจกกันคนละใบคนละใบ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเมชยมังคลัง ยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิจิตัง ไฟจะไหม้มือนะเนี่ย สาธุสาธุสาธุพุทธังปัญจคามิธัมมังปัญจคามิสังฆังปัญจคามิ นะปลูกเข้าไป กดให้ได้ทุกๆใบนะฮะ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิราภังนิรันตรังพุทธังบาสิทธิธัมมังบาสิทธิสังฆังบาสิทธิ
พิธีดับเทียนจ้ะท่านผู้ชมพิธีดับเทียนด้วยใบพลูนะจ๊ะ
วิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควา สาธุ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 รวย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 6 4 7
แล้วยังไม่รับ
เฮ้ย
มันหลายคนไงคนทุกทายดับไง
เลยพูดใส่ไมค์ซะด้วย
การทุกทายกับดับเอาเดี๋ยว
ไอ้ยะ
มีรอบนึงก็ไม่ทันเมื่อกี้นี่ 647ครับมันหลายคนนี่นะ ครับเดี๋ยวคนสุดท้ายดับ
แต่เราคนข้างหลังก็จะไม่ได้ดับ
ใช่ถูกต้อง
ไม่ได้ทำ
นั่นดิ ไม่ได้มันยังไม่ได้มันก็จบเลยดิ ต้องมีแสงให้ด้วย
หลุดไปแล้ว
ไหนๆก็รุดไปแล้วอาจารย์อีกรอบหนึ่ง
ไม่หลุดพูดไปแล้ว
รุดพูดว่าอะไรนะอาจารย์รุดพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้นี้ รุดพูดว่าอะไร
นั่นเหรอ
647
นี่ก็เอาอะไรเนี่ย
ถ้าออกตัวนี้ถูกแน่นอนถ้าซื้อ แน่นอน วันนี้วันรวยนะครับขอให้ทุกคนจงร่ำจงรวยจงมั่งจงมี จงเป็นเศรษฐีคนใหม่จงทุกคนตื่นชัยโย ชัยโย ชัยโย สมบูรณ์สมบูรณ์รวยรวยรวย สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์แบบมากมากวันนี้ แม่ครูอัญญาศรีจันทรามหานาคี ทำแบบเมื่อกี้นะ เดี๋ยวสุดท้ายสุดนี่ เดี๋ยวอาจารย์จะจัดให้ สาธุ ถือไว้หนูถือไป บูชา จะได้เฟื่องฟู จะได้เป็นเศรษฐี ร่ำรวยร่ำรวย สาธุสาธุเนี่ย ขอให้รวยขอให้รวยขอให้เฟื่องขอให้ฟู
กี่โมงแล้ว
อยู่ที่ไหนก็เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ สาธุสาธุ หมดแล้วนะทีนี้ดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยดับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นเสนียดจันไรขอให้เหลือแต่โชคแต่ชัยขอให้มั่งให้มีให้ได้เป็นเศรษฐีกันทุกคนสมความมุ่งมั่นปรารถนาสาธุ
สาธุ
สาธุ